They're closing us in!
Stay on target.
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Saints Row นะครับ แต่ไม่ได้มาเล่นนะครับ อ่ามาแก้บั๊กนะครับมิไอเคียลืม mission อีกแล้วสัตว์เอ้ยอ่าก็เป็น mission Escape zin Ship เออใช่ไหม Escape zin Ship นะฮะตรงประตูที่มันบั๊กตรงนั้นนะครับ ที่ให้ดูต้นคลิปไป เออ ตอนแรกผมก็ไม่ผ่านหรอก แล้วทีนี้ก็ไปหาข้อมูลดูมาก็เออรู้ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะฮะ อ่ะขั้นแรกนะฮะ ให้ไปที่ Option แล้วก็ Display นะครับ ให้ปรับเป็น อ่า Standard นะครับ แล้วก็ แปดร้อยคูณหกร้อย แล้วก็เป็น Windows แหละ เออ เป็น Windows ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับมันนะฮะ เป็น Windows กด Apply ไปนะครับ อ่านี่นะครับ พอกด Yes มาปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ให้คุณเล่นไปเลยนะครับ ให้คุณเข้าเล่นเข้าเล่น mission ไปเลย อ่า โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ก็ลองหาคลิปของคนอื่นๆดูก็ได้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ